ตัวนี้เริ่มต้นดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะเท่านั้นค่ะ ผ่อนน้อยๆเลยค่ะ อยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ผ่อน หกพัน กว่าบาทเต็มที่ไม่เกิน หกพันสามร้อย บาทเนาะ ผ่อนได้ เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ ยังมีไฟแนนซ์รองรับอยู่ มีไฟแนนซ์รับจัดไฟแนนซ์ให้เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ้ม แล้วก็วันนี้เรามีรถอะไรมานำเสนอคะพี่ปุ้ม
ค่ะ เรามีรถซีดานสองคันค่ะ ก็จะเป็นในด้านของรถ Cruze นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ค่ะ ด้านนู้นจะอยู่ในปี
เนาะ
สองพันสิบห้า และปี สองพันสิบสี่ค่ะสองตัวนี้สวยไม่แพ้กันค่ะ
เนาะ โอ้โห มีสองคันให้เลือก มีสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินเนาะ สีเทาอะ ภาษา ภาษาเราเลยอะ
ราคาโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สอง อ่า สำหรับเราสองสาวค่ะ
เนาะ
ราคาตั้งไว้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ
ปี สิบสี่ ได้เป็น เป็นสีขาว แต่ถ้าปี สิบห้า ก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเนาะ อยู่ที่ใครชอบสีไหนก็ดูกันเลือกกันเอาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มปี สองพันสิบห้า ก่อนละกัน สีขาวเอาไว้ทีหลังเนาะ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว LTZ เนาะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เกียร์ออโต้ นี่เลยใครที่มองหาดาวยังไงผ่อนยังไงคะพี่ปุ้ม
ค่ะ ตัวนี้เริ่มต้นดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เท่านั้นค่ะ ผ่อนน้อยๆเลยค่ะ อยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
ผ่อน หกพัน กว่าบาท เต็มที่ไม่เกิน หกพันสามร้อย บาทเนาะ ผ่อนได้ เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ ยังมีไฟแนนซ์รองรับอยู่ มีไฟแนนซ์รับจัดไฟแนนซ์ให้เนาะ ดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Chevrolet Cruze นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขาหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็โอ้โห เหมือนเดิมชุดแต่งรอบคันเนาะโลโก
โลโก้ค่ะเป็นโล้โก้ของแบรนด์เชฟนะคะใหญ่โตมากมาพร้อมไฟค่ะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้เป็นไฟดวงโตเนาะ
อือหือ ไฟดวงใหญ่ไฮโดรเจน
ค่ะ
ไฟตัดหมอก กระจังหน้าของเขาก็จะมีสองชั้นนี่ ข้างบนอันเล็ก แล้วก็ข้างล่างจะเป็นอันใหญ่ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งนะคะ กระจังหน้าเนาะ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนแม็กส่วนยางของเขาหน่อยค่ะพี่ปุ้ม นี่เลย
บอกเลยค่ะ คุณปุ้ย รถคันนี้พิเศษค่ะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน แม็กยังสวยเลยอ่ะมี
นี่ อือหือ
มีดิสด้านหน้าด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
เรียกว่าคุ้มมากๆค่ะ กับ กับราคารถคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างเนาะ อันนี้เรียบร้อยสวยงาม มือจับของเขาดูจะตัดด้วยโครเมียม ขอบก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ มือจับของเขาจะมี keyless enter เนาะ อันนี้ก็เหมือนเราถือกุญแจไว้ เราจะเข้ารถอย่างเงี้ย เราก็กดได้เลย มันก็ปลดล็อกได้เลย
ใช่ แปลว่ารุ่น รุ่นพิเศษเลยเนาะตัวท็อปกันทีเดียวเลย
ใช่แล้ว อ่า ก็มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ทุกอย่าง คือพร้อมใช้งานเลย
ใช่
ดูด้านหลังไฟกลมโลโก้เชฟยังอยู่ครบ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดเนาะ อันนี้จะเป็นถาดรองเนาะ ถาดรองของเขานี่เลย ยางอะไหล่ ซีลด้านท้าย นี่ที่เก็บสัมภาระทุกอย่างครบสวยมาก ซีลเดิม นี่อ่ะให้ดูอันนี้ด้านหลังเนาะที่เก็บสัมภาระของเขาก็ใหญ่และดูพี่ปุ้มดู แบบไม่มีรอยไม่มีริ้วรอยการใช้งานที่แบบว่าลากถูเลยอะ เรียกว่าดูแลรถได้ดีมากๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกัน ตัวนี้เนาะไล่มาจากแผงประตูนะคะ ด้านในของเขาจะเป็นสี two-tone ดำตัดน้ำตาลเข้มเนาะตัวนี้จะเป็นปุ่ม push start นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเนาะโอ้โหพูดถึงหน้าจอของเขาคอนโซลด้านหน้า ฟังก์ชัน ออปชันต่างๆ ภายในตัวรถเนาะนี่เลยค่ะ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ มีครบหมดเลยแอร์นี่ค่ะ ปุ่มเปิดแอร์เนาะ แอร์ออโต้ฟังก์ชันบนพวงมาลัย มีรับสายโทรสายอ่ารับสายโทรออก ปุ่มปรับเสียงเพิ่มเสียงเนาะ cruise control แล้วก็เรือนไมล์ของเขาจะเป็นไฟสีฟ้า คือบอกได้เลยว่าสวยมาก และเบาะเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล
ปุ้ยเบาะสีสวยจังเลยอ่ะ
ใช่เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม คือดูแล้วแบบก็ออกสปอร์ตนะเนาะ และตัวนี้มันเป็นรถปี สองพันสิบห้า คือภายในสะอาดไม่โทรม ดูใหม่ทุกจุดใช่ค่ะ
เบาะยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ
เบาะตึงเบาะใหม่มาก
ใบใบยังยังดูแบบหนังไม่ย่นนะ
อือหือ ก็เรียกได้ว่าดูแลรักษาทำความสะอาดรถของเขา คือเรียกได้ว่าเจ้าของนี่ค่อนข้างที่จะดูแลรถดีมากๆเนาะ คอนโซลคอนโซลตรงกลางที่วางแก้วทุกอย่างเรียกได้ว่าใช้งานได้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกับพี่ปุ้มหน่อยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของหลังคาด้านบน
ด้านหลังนะคะบอกเลยเหมือนกันเหมือนเดิมค่ะว่าปุ้มสูงร้อยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนั่งไม่เอ่อเขาเรียกว่าไม่ติดหลังคาค่ะนั่งสบายมาพร้อมค่ะเป็นที่วางแขนเนาะพร้อมกับที่รองแก้วหรูจัง
อือหือ ใช่แล้ว
ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนก็แค่
คือ
หกพันแต่ได้ลด
ใช่ค่ะ รถขนาดใหญ่อ่ะเออ
ลดราคาแบบขนาดใหญ่นั่งสบาย
คือปกติปกติรถเก๋งธรรมดาจะไม่มีนะที่พักแขนและที่วางแก้วตรงข้างหลัง
ช่วงล่างก็ดี อืม
นอกจากจะเป็นพวกคอมมารี่พวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหน้ากัน
เดี๋ยวเราพาดูด้านนอกต่อค่ะ
เนาะ เราจะพาไปดูด้านหน้ากัน
เครื่องยนต์นะคะทำความสะอาดอย่างดีนะคะของเรากฤษฎากู๊ดคาร์บอกเลยว่าเครื่องยนต์แน่นมากๆค่ะ
อ่ะ ดูแผ่นกันความร้อนของเขาค่ะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์กิฟทุกอย่างเนาะเรียกได้ว่ารถแบบใช้น้อยมาก
ค่ะ
ใครที่หาอยู่หรือชอบเป็นรุ่นนี้เป็นพิเศษแล้วอยากได้เป็นตัว
ค่ะ
Chevy Cruze เนาะก็ที่เรานะคะ Kitsadagoodcar มีสองคันให้เลือกเนาะปล่อยเลย ปล่อยมือปล่อยมืออ่า
ค่ะมีคันสีบรอนซ์แล้วก็คันสีขาวนะคะสวยไม่แพ้กันค่ะ
ใช่แล้วเนาะแต่ว่าเราอยากนำเสนอเป็นคันปี สองพันสิบห้า เนาะแต่ถ้าใครชอบเป็นปี สองพันสิบสี่ หรือว่าชอบเป็นสีขาวนี่เลยคันนี้เลย ราคาเท่ากันแต่ตัวนี้ได้เป็นสีขาวเนาะตัวนี้ได้เป็นสีขาวอ่ะดูในด้านหน้าของเขานี่เลยเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันโฉมเดียวกัน
คันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงชอบ
เนาะสีขาวอ่าอาจจะแบบว่าเดิมๆหน่อยลงแค่ล้อแม็กมา
ใช่
นี่เลยให้เลือกสองคัน แล้วแต่ถ้าใครที่ชอบแบบแต่งมาหน่อย ชุดแต่งเพิ่มมาแล้วก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะปี สองพันสิบห้า โฉมเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันแตกต่างกันแค่สีเนาะสีนี้ก็จะเป็นสีขาวจะเป็นสีพิเศษหน่อย ถ้าซื้อในโชว์รูมก็อาจจะมีเพิ่ม
ใช่
เนาะมันก็เลยราคาอาจจะเท่ากัน
เรียกว่าราคาเนี้ยคุ้มมากๆค่ะถ้าซื้อรถมือสองได้เจ้าสองคันนี้ไปเนาะราคาคุ้มคุ้มจริงๆ
ใช่แล้ว เนาะ ค่ะ
เพราะว่าป้ายป้ายแดงก็ตกล้านใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ร้านต้นเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กของยางคันนี้หน่อยนี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นยางแม็กซีดเนาะแม็กของเขานี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคนละลายนะคะสองคันจะเป็นล้อแม็กคนละลายเลย ก็จะตัดกันกับสีขาวเนาะด้านหลังของเขาค่ะพี่ปุ้มดูซิ
ตัวนี้เด่นนะคะในเรื่องของตัวไฟค่ะ
อืม
ไฟท้ายมีความโฉบเฉี่ยวคล้ายๆท้ายเบนซ์ค่ะ
เนาะอันนี้ก็เจ้าของเขาแต่งมาเพิ่มเนาะเพราะปกติก็
ใช่เจ้าของเดิมแต่งเพิ่ม
จะเป็นไฟกลม แต่อันนี้คือแต่งมาเพิ่มเป็นไฟคล้ายๆไฟท้ายเบนซ์อ่าให้มันดูแบบสวยงามไฮโซหรูหราเพิ่มมากขึ้นเนาะ
เพิ่มใช่ เพิ่มความหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ใช่แล้ว อ่ะดูเซนทรงเซนเซอร์ทุกอย่างครบหมดเลย เหมือนกันหมดเลย อันนี้ให้ดูภายนอกเนาะก็ให้เปรียบเทียบเอาสีขาวกับสีบรอนซ์เงิน แล้วแต่ใครชอบคันไหนก็เลือกกันได้อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในคันนี้กันหน่อย ไม่ต้องพูดถึงเลยภายในสวยเหมือนกันทั้งสองคันเลย ภายในสีน้ำตาล two-tone เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ภายในเหมือนกันกับคันนั้นเลยค่ะแค่
นี่เลย อ่าฮะ
ใช่ มีความเอ่อสปอร์ตภายในนะคะ มีความหรู แล้วก็มีความที่เรียกว่าสภาพเดิมๆของรถเดิมๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ เนาะ
เรียกว่าหรูหรูหรูไม่ต่างกันกับคันนั้นเลยอ่ะ
ดู คือออปชั่นฟังก์ชันคือเหมือนกันหมดเลยอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบสีไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านหลังเขาหน่อย
เหมือนกัน ใช่
ไม่มีความแตกต่างเลยอยู่ที่แบบว่า คือเรียกได้ว่าอยู่ที่สีอะอยู่ที่สีเนาะแล้วก็มีชุดแต่งแค่นั้น
ใช่ ต่างกันแค่สีขาวกับสีบอลแล้วก็ปรีเท่านั้นเองเนาะ
ใช่ค่ะ อือหือ ด้านในของเขาก็จะมีนี่เลยลูกค้าใส่พรมแบบ อือหือ
อันนี้เขาเรียกว่าพรม
เขาเรียกอะไรอะ
พรมอ่าเขาเรียกพรมพรม
ฮะ
พรม
<laughs> คล้ายๆแบบวีไอพีอ่ะใช่
สามสามดีหรือหกดีอะไรอย่างเงี้ยแหละ
คล้ายๆคล้ายๆแบบนั้นเลย
พรมเข้ารูปเลย
เข้ารูปทำความสะอาดก็คือยกทั้งแผงออกมาได้เลยเนาะเบาะของเขาก็เหมือนกันนี่เลยค่ะ
รถคันนี้รุ่นเนี้ยคุณปุ้ยยิ่งแต่งยิ่งสวยค่ะบอกเลย
เนี่ย อือหือ ก็สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ